มาบาดนี้สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ที่เขามาเบิ่งช่องบ่าวลาวสีนูอินดี้กินลาบกุ้ง อันนี้ต้มปลาปลาย่อนหรือว่าปลาสังกะบาดเนาะกับหัวกุ้งโตมันอยู่ในถ้วยนี่ลาบเหนียวกุ้งพี่น้อง มากินนำกันเด้อเบิดสุผู้สุคนผักหยังผักกินกับก็มีแค่นี้แหละพี่น้องเมื่อวานนี้ซอยจุมื้อนี้ลาบกุ้งกินนำกันเด้อพี่น้องลาบเหนียวกุ้งพี่น้องแซ่บคล้ายๆลาบปลาตองอะโอ้ยพี่ผักอีกพี่น้องกินหม่องเก่าพี่น้องหน้าห้องคือเก่าแซ่บๆนำกันมาเด้อพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนผู้ใดเข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวลาวสีนูอินดี้ช่วงนี้กลับเข้ามาเฮ็ดคลิปอีกแล้วเนาะก็เฮ็ดคลิปก็บ่มีอาหารอิหยังหรูหราดอกพี่น้องอาหารบ้านๆได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่ะพี่น้องสบายดีสวัสดีเบิดสุผู้ทุกคนมากินข้าวนำกันอยู่หน้าห้องคือเก่าพี่น้องหม้องห้องคือเก่าพี่น้องเอ้ยลาบกุ้งแซ่บๆนำกันอีกแล้วพี่น้องฝีมือบ่าวลาวสีนูอินดี้เองเนาะเฮ็ดมื้อนี้มากินนำกันกินกับบ่าวลามคนโกซิริโยบันทามาพี่น้องกินนำกันเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนได้เข้ามาเบิ่งอย่าลืมอ่ะมากินเห็นแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอามาซื้อข้าวห่อพี่น้องบ่ได้หนึ่งเองแซ่บๆพี่น้องเอ้ยแบบลาบปลาเนี่ยพี่น้องลาบกุ้งเลยตำแดกๆเหนียวๆนี่อืมอืมเผ็ดลาบเหนียวต้องเผ็ดๆในจังหน่อยพี่น้องอืมก็เราบ่ได้ว่ามาอยู่ต้มปลาย้อนพี่น้องก็อยู่จะเป็นยังไง
แล้วในบ้านเฮาแหละคือสอนสูงมาก
ต้นหนังเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ บริกินเถิงพี่น้อง
มึงว่า
เนื้อมันกับปอกเปลือกมันออกเนาะปอกเปลือกมันออกแล้วแช่โซดาไป
มึงว่านี่ก็แซ่บนี่ก็แซ่บพี่น้องเลย
บางทีผมมีข้าวเลยพี่น้อง แซ่บ หัวมันก็เอามาต้มเป็นน้ำซุปพี่น้องหัวกุ้ง อืมข้าวเหนียว กินก่อนเช้าๆมั้ง อ๋อเสืองามเนี่ย
ฟังมาจากอะไรก็ได้นี่เกาหลีเลย
เกาหลีเกาหลี อืม
เกาหลี
อืม กินมาอยู่จังหวัด
มาอยู่ก็ร่มกูถือไว้ก็ว่า
คือได้จะมาพันหรอ อืม ตุยเต็มคำเลยพี่น้อง บริเวณให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลิกงานมาตอนเช้า เฮ็ดเลย มันมีคนถือกล้องให้เราพี่น้อง แต่โซดามาพัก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 มันเหลือก็คือตำ เอาคาใช้น้ำพี่น้อง ผักคาใช้น้ำ ต้มปลาพี่น้อง อืมทำเราที่ได้บริดวกพี่น้อง อืม อืมสุดยอดผม <laughs> ผมหัด กินว่ากุ้งเลยโอ้
มองเสียเลย
อืมว่ากุ้งพี่น้องเนื้อแต่หัว
ผมเนี่ยคนหนึ่งไหวไหม
ช่วงนี้ช่วงโควิดบ่ได้ไปใช้เนาะพี่น้องเนาะเลิกงานมาเข้าห้อง โอกาสสิไปได้ไปเซเว่นตลาดน้อยนักช่วงนี้พี่น้อง ย่านพี่น้อง เอ้าเป็นคนทางนี้ก็ติดมาย่านมันยากพี่น้อง โอ้ว่าอยู่มีบัตรถูกยาง ถูกกฎหมายเบิดบัตรประกันสังคมก็มีพี่น้องถ้าบ่อยากเป็นเนาะพี่น้องเนาะ ดีเลี้ยงใบได้ดี ยังเนาะ เบิ่งกินเพิ่งจะ ขากล่องบ่ดี เชื่อจะขยับ เห็นไปทางขาเนาะพี่น้อง เห็นบารามเนี่ยเต็มๆแน่แล้วคนรอ นี่อยู่เด้เนาะ ไม่ได้ไว้ลงดิ
กาแม่ลูกอ่ะ
เออ ขาลงแน่
ขายอยู่กับป้า ยิ่งไปอย่างเนี้ย
บอก ไปดูซื้อมาอยู่
ก็สิวไปได้บ่
โอ้
ไปกับคน
สุดว่าปางพี่น้อง
ไปโอเคคือว่าซีเลย ตลาดนะมันอยู่เนาะ ค่าบินแพงเนี่ย
ตอนไปก็นั่งรถซูโมรุ ตอนมาอาจจะนั่งวิน เพราะว่าได้ถือของ เนาะพี่น้อง